ปกติ
ปัดขึ้นเลยจ้ะ ปัดขึ้นแล้วก็มาแตะกล้อง
โอเค
จ้ะ
มาสองท่านเหรอคะ
สองท่าน
รถเราจะเป็นเที่ยวเหมานะคะเหมา500 บาท ก็คือจะมีทั้งหมด 6 จุด
จ้ะ
เจ้าหน้าที่พาติดตามไปทุกจุดแล้วก็พาลง
จ้ะ
อันนี้จะขึ้นเลยไหมคะสองท่านหรือว่าจะรอแชร์ก็ได้ แต่ไม่เกิน8
รอ มีคนรอแชร์อยู่ไหมอะจ๊ะ
นี่นะคะเมื่อกี้ มีสามท่าน เดี๋ยวหนูลองถามให้
ใช้เวลาเท่าไหร่ฮะ เดี๋ยวถาม
ใช้เวลาไม่เกิน 2 ชั่วโมง
ก่อน 2 ชั่วโมง
แต่ขึ้นลงก็ต้องพร้อมกันเพราะว่าเหมือนไปกลุ่มเดียวกัน
เข้าใจจ้ะ
ต้องคุยกัน
จ้ะมาถึงแล้วจังหวัดบึงกาฬ เรากำลังจะขึ้นจุดชมวิวหินสามวาฬเรามาเที่ยวหินสามวาฬเนาะ อันนี้เราอยู่กับน้องกิ่งเป็นเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่ตรงนี้
ที่นี่ก็คือจะเป็นเขตป่าสงวนแห่งชาตินะคะเป็นกรมป่าไม้ดูแล
จ้ะพอเรามาพอมีนักท่องเที่ยวมาปุ๊บ เราต้องทำยังไงก่อนบ้างจ๊ะ
อันดับแรกเลยก็คือมาวัดอุณหภูมิตรวจ วัดอุณหภูมิแล้วก็ต้องเตรียมหลักฐานการฉีดวัคซีนมาด้วยค่ะ
โอเค ต้องโชว์ต้องแสดงหลักฐานการฉีดวัคซีนจ้ะ
ก็ หนึ่งเข็มเป็นต้นไป
อ๋อโอเค ไม่จำเป็นต้องครบ2 เข็มก็มาได้
ใช่ ค่ะแต่ขอแค่ว่าฉีด
โอเค เข้าใจ
แล้วก็เสร็จจากตรงนั้นแล้วก็มาที่จุดลงทะเบียนมาติดต่อรถตรงนี้เลย
จ้ะ จ้ะ ก็มันเพราะว่ารถที่เนี่ยน่ะที่จะขึ้นไปเนี่ยเราไม่สามารถเอารถขึ้นไปเองได้ ก็ต้องใช้รถของที่ทางกลุ่มเจ้าหน้าที่เขาเตรียมเอาไว้ให้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเป็นการรถเป็นการเช่าแบบเหมาคัน
เป็นเหมาคันค่ะคันละ500 บาท
คันละ500คือนั่งได้
ช่วงนี้ก็คือจะเป็นนั่งข้างหลังอย่างเดียวค่ะ ก็ได้เต็มที่ไม่เกิน8 คน
ทีนี้500 บาทนะครับ พาขึ้นไปเที่ยวที่ไหนบ้างครับ
ที่เที่ยวนี่เดี๋ยวเชิญด้านนี้เลยก็ได้นะคะ
ครับ
ที่เที่ยวมีหลายจุดด้วยกัน มีทั้งหมด 6 จุดด้วยกันค่ะที่เที่ยว
อือฮึ
ก็คือจุดแรกเลยก็คือจะเป็นลานธรรมภูสิงห์จุดแรกตัวนี้เลยนะคะตัวนี้เลยขึ้นมา ลานธรรมภูสิงห์เสร็จแล้วคือจะ
ลานธรรมนี่คือเป็นที่อะไรอะจ๊ะ
เป็นสถานที่ไหว้พระเฉยๆค่ะ
ไหว้พระอ๋อโอเคก็คือมีพระพุทธรูปอยู่
ใช่ ใช่ค่ะหลวงพ่อพระสิงห์ค่ะอยู่ตรงนี้
โอเค
ใช่แล้วก็เสร็จจากจุดนี้แล้วก็คือเขาจะพาไปที่สามวาฬเลย จากนี้ขึ้นไประยะทาง 5 กิโล
5 กิโล
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมี เสร็จจากสามวาฬแล้วก็จะเป็นจุดตัวนี้ค่ะ จุดชมวิวถ้ำฤาษีคือ มันอยู่ที่เดียวกันค่ะจอดรถที่เดียวกันแต่แค่อยู่ ตรงข้ามเฉยๆ
เดินมาถึง
ใช่ค่ะ แล้วก็เสร็จจากจุดนี้แล้วก็คือ ลงมาเขาก็จะพามาที่ตรงนี้ค่ะ จุดชมวิว
หัวช้าง
หินช้าง
หินช้าง
ค่ะ แล้วก็กำแพงภูสิงห์กำแพงภูสิงห์คือตัวนี้นี่จะ เราไม่สามารถจอดได้เพราะเป็นทางโค้งตัวนี้แล้วก็เส้นทางค่อนข้างจะแคบพอสมควรค่ะ
จ้ะ
เราจะ
แค่ผ่านให้ชมเฉย
แล้วก็ตัวนี้ก็คือเราก็จอดลงไปดูได้ จะเป็นแบบนี้
โอเค
แล้วก็เสร็จจาก2จุดนี้แล้วคือเขาจะพามาที่ประตูสวรรค์หรือว่าประตูภูสิงห์
ครับผม
ก็คือจะเป็น unseen เหมือนกันสวยค่ะคนชอบมาตรงนี้แล้วก็จุดสุดท้ายนี่ก็คือจะเป็นจุดชมวิวสร้างร้อยบ่อ คล้ายๆกับ3,000โบกตัวนี้ค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ใหญ่เหมือนกับของเขาอะไรประมาณนี้
โอเค
จุดนี้ก็คือจะเป็นจุดดูพระอาทิตย์ตกค่ะตัวนี้จุดสุดท้ายพระอาทิตย์ขึ้นนี่ก็จะเป็นหินสามวาฬค่ะ
นะครับที่นี่เปิดตั้งแต่ตี 5รถเที่ยวแรกขึ้น
ใช่ค่ะเปิดตั้งแต่ตี 5ค่ะ
เที่ยวสุดท้ายกี่โมงครับ
ช่วงนี้ถ้าเป็นหน้าหนาวก็ประมาณ 4:30เราก็จะปิดแล้วค่ะเพราะว่ามันมืดเร็ว
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวเรามาคุยกันใหม่
โอเคได้งั้นขอบคุณมากเลยจ้ะน้องกี้
ถึงแล้ว หลวงพ่อพระสิงห์
หลวงพ่อพระสิงห์ที่มาอยู่ตรงนี้นี่ใครสร้างไว้ครับพี่
หลวงพ่อทางวัดที่เราขึ้นมา
อ๋อข้างล่างชื่อวัดอะไรนะฮะ
วัดจิตตภาวดีคีรีบรรพต
อ๋อ สร้างไว้นานแล้วเหมือนกัน
นานแล้วครับ
หินพวกนี้เป็นหินอะไรอะครับพี่
หินทรายแดงครับ
เป็นหินทรายแดง
เป็นกลุ่มหินเดียวกันกับกลุ่มหินโคราช
เกิดขึ้นมาได้ยังไงครับพี่
ก็เดิมทีก็คืออดีตเคย นักวิอะไรที่ขอนแก่นนะเขาบอกว่าตรงนี้เคยเป็นทะเลมาก่อนทะเลทราย
อ๋อ
ทะเลทรายครับ ก็ยกราวๆ75 ล้านปี
ครับ
ตรงนี้ก็คือแนวระดับของน้ำทะเล
อืม
ตรงนี้ไม่ได้ทำนะเป็นธรรมชาติล้วนๆเลย
ครับผม
อันนี้1 กิโลเพราะเขาบอกว่าจากข้างล่างมาถึงหินสามวาฬ5 กิโล
ใครมาก็ยังไม่ต้องรีบสระผมมานะครับ
เหมือนเขาคิชกูฏอ่ะ
สาเหตุที่ต้องใช้รถขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถามว่ารถทั่วไปก็ขับขึ้นมาได้นะครับแต่ด้วยความว่า ทางมันแคบ เขาก็เลยต้องมีการวอแจ้งกันในการที่รถจะขึ้นและรถจะลง ก็เลยเขาขออำนวยความสะดวกโดยการที่ขอให้ใช้รถเจ้าหน้าที่ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็จะคอยอธิบายเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวในแต่ละที่ด้วย
ตรงนี้ จุดสามวาฬอยู่ฝั่งนี้นะครับ
จ้ะ
ไปสามวาฬก่อน
โอเคจ้ะ
เราบวกกันมาใช่ไหม
ใช่จ้ะ
ไปด้วยกัน
ได้เลยจ้ะ
ถึงแล้วหินสามวาฬ
เดินเข้าไป50 เมตรครับถึงหางวาฬแล้ว
ค่ะ
อันนี้วาฬตัวไหนครับผม
ตรงไปคือตัวพ่อ
ค่ะ
ครับ
ตรงไปตัวพ่อส่วนตัวแม่ก็อยู่ฝั่งขวามือ
จ้ะ
ส่วนตัวลูกไปไม่ได้
โอเค
ขับไปได้2 ตัว
ครับผม
ขอบคุณจ้า
เขาบอกว่า50 เมตรนะ
จ้า
อนุวัฒน์จัดให้นะบอกว่า50
<laughs> แล้ว50จริงไหมจ๊ะพี่
ก็จากนี้ไปนี่ไปหาถึงหางเขาบอกว่าถึงหางนะ
อ๋อถึงหางคือ 50
ร้อยเลยนะ ไปถึงหัววานเป็นร้อยเลยนะวาน
อ่า
แสดงว่าวาฬตัวยาวมากถูกไหมครับ
ครับใช่ครับหัวเลย เป็น100 เมตร
อืม
เวลาเจ้าหน้าที่บอกระยะเมตรผมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเขาใช้มิเตอร์ตัวเดียวกับผมหรือเปล่านะ
ก็ยังไม่ได้รับดูนะมีเพียงแต่อนุมัติบอกว่า50 เมตรเท่านั้นเองที่ออกทีวีช่อง7 สี
<laughs>
50 เมตรถึงแล้ว
ตรงนี้ก็เริ่มเป็นเหมือน อ๋อเขาถึงตรงนี้เปล่า50
ก็เป็น
เมตรอ่ะ
ใช่ครับน่าจะใช่
อันนี้คือหางวาฬอันนี้คือหางวาฬเหรอจ๊ะ
เนี่ยจับเป็นกดตรงนี้มันไม่ใช่ดินแล้วอ่ะ
เป็นหิน
ไม่ได้หาง
จะไป วานตัวแม่ก่อนนะ
คะ
เราไปวานตัวแม่ก่อน
อ๋อได้ค่ะ
วานตัวแม่
อ๋อวาฬลูกอยู่ตรงนี้แต่ว่าไปไม่ได้ อ่ะนี่นอกจากเป็นไกด์ขับรถขึ้นมาให้เที่ยวแล้ว เป็นช่างภาพให้ด้วย
ใช่ต้องถ่ายรูปได้ด้วย ขอบคุณมากเลยค่ะ และตอนนี้เราอยู่ที่หินสามวาฬ กำลังว่ายน้ำ อยู่ บนปลาวาฬ อันนี้เป็นวาฬตัวแม่นะจ๊ะเรามีหินสามวาฬก็คือมีวาฬพ่อแม่ลูกเนาะ อันนี้เป็นวาฬแม่ วาฬพ่อ และวาฬลูกอยู่ปุ้น วาฬลูกก็ จะตัวเล็กหน่อย แล้วก็ ทางบนพื้นเนี่ยก็คือไม่ได้มีพื้นที่เยอะพอที่จะเดินเขาก็เลยไม่เปิด ให้เข้าไปเดินในนั้นเพราะว่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยว นะจ๊ะขึ้นมาบนนี้ ลมดีแล้วก็ เขาบอกว่าที่บึงกาฬเนี่ยเป็น จังหวัดหนึ่งที่ มีการทำสวนยางพารากันเยอะเลย นะจ๊ะเราก็จะได้เห็นแบบว่า สีเขียวขจี ตอนนี้เป็นเวลา 10:30แดดร้อนแล้วนะ แต่ว่าลมยังเย็น ถ้าเราอยู่ในที่ร่มเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่บนวานตัว
พ่อ
เขาจะมีเส้นเหลืองๆไว้ให้นะว่าพยายามอย่าเดินเลยไป
เดี๋ยวจะมีการลื่นไถลได้ เฮ้ย อุ้ยสะดุดละ คือขึ้นมาบนเนี้ย ใคร ผมยาวผูกผมได้ผูกนะ ผมเสียทรงหมด <laughs> แล้วก็ ปลิวสวอยมาก วันนี้นะ ถ่ายเอาใส่เสื้อตัวนี้มา ไม่ใช่เพราะมันหนาวนะ เพราะว่าเราจะต้องถ่ายรูปมาจากระยะไกล กลัวไม่เด่น และตรงนี้คือจุดชมวิวถ้ำฤาษี ซึ่งเราเดินออกมาจากหินสามวาฬนิดเดียวอยู่ละแวกเดียวกันจอดรถ ตรงที่เดียวกันนั่นแหละจ้ะ หลังจากเราไปถ่ายรูปกันที่หินสามวาฬเสร็จแล้ว เราก็มา ยืนให้ลมโกรกอยู่ บน จุดชมวิวถ้ำฤาษีตรงนี้ วิวตรงนี้กับวิวตรง หินสามวาฬต่างกันไหมไม่ต่างนะ
อันนี้เห็นแม่น้ำโขงฝั่งนู้นมองไม่ค่อยเห็น
อันนั้นคือแม่น้ำโขงปะ ตรงนู้นตะกี้นี้ตรงนู้นก็อ๋อตรงนู้นเห็นแบบไกลๆอันนี้จะเห็นแม่น้ำโขงใกล้ชิดเข้ามาหน่อย แล้วบึงโขงหลงอยู่ไหน ตรงนี้เขาได้ชื่อ ว่าจุดชมวิวถ้ำฤาษีอ่ะเพราะว่าใต้บนพื้นดินของ หมายความว่าใต้ตรงจุดเนี้ย
มีชะง่อนหิน
มีชะง่อนหินซึ่งเป็นถ้ำที่ฤาษีอยู่
ต้องเดินไกลนิดนึง
นี่เราลงแล้ว
ไม่ลงแต่เราต้องเดินไปตรงนู้นเพราะว่าตรงนู้นมีคนเขาจองไปแล้ว2 คัน
เขาจอดอยู่แล้ว
เขา อะไรนะ
หินเขา
หินหัวช้าง
หินหัวช้าง
หินช้าง
หินช้าง
อ๋อไม่ใช่เฉพาะหัว
ใช่ครับมีหมดเลยตาก็มี
แล้วมียายไหมจ๊ะ
ตามีด้วยนะตายาย
<laughs>
ตาตรงนี้ตาตรงนี้นะมีตาเลยนะ
อ๋อน่าเห็นรูจมูกสองรู
เอออันนี้ตาอันนั้นหัว
หัว มีตาด้วยอยู่มุม
อืม
มาประมาณสักเมตร2 เมตรไอ้ช้างมันก็เราจินตนาการเอา
เป็นหู
ใช่
<laughs>
ต้องดูด้วยการจินตนาการ
ตรงนี้เขาเรียกประตูสวรรค์ นะฮะก็คือเป็นจากเกิดจากหินสองก้อนเนาะ ทำองศาได้มุมประตูพอดี จะบอกว่าการเที่ยวธรรมชาติอย่างเงี้ยมาแต่ละปีบางทีมันจะไม่เหมือนกันนะครับ หินพวกนี้ก็จะโดนชะล้างมาเรื่อยๆในรุ่นลูกรุ่นหลานถ้ามาดูอาจจะประตูอาจจะกว้างกว่านี้ก็ได้นะ
เออ น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อน <laughs> ได้ไหม
นี้เป็น
เขาเรียกว่าสร้างร้อยบ่อ เหมือนตรงนี้มันจะเป็น อะไรนะเหมือนกับตรง3,000โบก เขาบอกว่ามันเป็นแบบปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
คล้ายๆกับ3,000โบก จะเป็นหลุม ซึ่งเกิดขึ้นบนหิน จุดชมวิวจะต้องขึ้นทางด้านนู้นนะครับ เหมือนจะมีบันได
เป็นกุฏิพระทำเมื่อก่อน ทำเมื่อก่อนอยู่
หมายความว่าถ้าอยากมาให้สวยงามอะครับก็คือมี2ช่วงเวลา รอบแรกคือตี 5เพื่อมาดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่หินสามวาฬ
ตอนเย็น
ตอนเย็นขึ้นกี่โมงพี่
3:30
3:30จะมาจบตรงนี้ที่เห็นพระอาทิตย์ตก
ครับแล้วก็แวะตามจุดที่เราแวะนั่นแหละมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ
จ้ะ
ก็ถ้าจะมาจริงๆนะคะหนูอยากแนะนำมาเป็นวันธรรมดาจะดีกว่าเพราะว่าคนไม่เยอะมากแล้วก็จะได้เที่ยวครบทุกจุดด้วยแต่ว่าถ้ามาเป็นช่วงเทศกาลหรือว่าวันหยุดยาวอะไรประมาณเนี้ยค่ะคือ รถที่นี่เขาจะไม่ได้อยู่กับเราไปตลอดก็คือมันจะเป็นรถเวียนอย่างเงี้ยค่ะคือจะลืงคันไหนก็ได้ช่วงวันหยุดเทศกาลวันหยุดยาวอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเที่ยวไม่ครบทุกจุดก็ได้ค่ะประมาณนี้
อ ม อ๋อ อ๋อโอเค
แต่ว่าถ้าอยากมาให้คุ้มจริงๆเลยแนะนำมาเป็นวันธรรมดาก็ได้ค่ะ
จ้ะ
เพราะว่าคนขับเราเนี่ยจะได้อยู่ดูแลเขาเป็นไกด์ในตัวด้วยพาเที่ยวด้วยอย่างนี้
ถ่ายรูปให้ด้วยอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
โอเคสุดท้ายนี้ฝากหินสามวาฬหน่อย ชักชวนเชิญชวนให้มาท่องเที่ยวกันอะไรอย่างนี้
อ่า ก็อยากให้มาเที่ยวที่บึงกาฬนะคะ ฝากด้วยก็คือภูสิงห์หินสามวาฬก็คือ ช่วงนี้บรรยากาศดีค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็อยากให้มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ
โอเคจ้างั้นขอบคุณมากเลยจ้าน้องเก่ง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะ
และที่นี่คือ หินสามวาฬ จบทริปลงไปเรียบร้อยก็ได้พาเพื่อนๆไปชม ความสวยงามของธรรมชาติ ที่ได้รังสรรค์ขึ้นมา เป็น หินรูปปลาวาฬ3ตัวพ่อแม่ลูกนะจ๊ะแล้วก็ ไปจุดท่องเที่ยวอื่นๆเนาะ ประตูสวรรค์เอ่ยสร้างร้อยบ่อเอ่ยอะไรอย่างเงี้ย วันนี้อากาศก็ดีมาก คือแดดร้อนนิดนึงมันก็เป็นปกติอะเนาะแต่ว่าลมเย็นสบาย มาที่นี่ก็แนะนำแต่งตัวให้รัดกุมนิดนึงละกันแล้วก็ผมเผ้ากับผูกให้เรียบร้อยอะไรเงี้ยเนาะเพราะว่า ทางขึ้นไปมันก็เป็นทางป่าทางเขาฝุ่นก็ค่อนข้างเยอะนะจ๊ะแล้วก็มีหมวกก็ใส่หมวกมาอะไรอย่างเงี้ยแว่นตรงแว่นตาหามาให้เรียบร้อยประมาณนี้ สวยงาม เชิญชวนอยากเชิญชวนให้มาเที่ยวให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันนะจ๊ะโอเคงั้นวันนี้เรา ขอจบทริปหินสามวาฬแต่เพียงเท่านี้เดี๋ยว เราจะต้องรีบแล่นไปจุดต่อไปเราจะไปที่ไหนก็ติดตามชมกันยังไงฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะ ต่อไปเนี่ยเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนพาไปกินอะไรหรือพาไปทำอะไรติดตามชมกันตอนต่อไปครับผม